เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
บอย บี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 
อ่ะ
โอ้โมแต่คิดชื่ออ่ะ
แข่งดีแล้ว เฮ้ยไม่ได้คิดเลย
เฮลเฮล เฮล
ลงมาละ
บร ข้างบนตัวหนึ่ง เออเบนสอง
โอ้ยไอ้เหี้ย
มันโผล่มาจิ้มหน้าเมื่อกี้อะ
โคตรแหวน
เอ็มมาตัวนึง
กลางหนึ่ง
แอปแอปแอปเสียงแอปเสียงแอปเยอะเยอะมาก
หลังกล้องหลังกล้อง
โดดแล้ว
โทษโทษโทษ
โอ้ย
โอ้
มองเฮียไม่เห็นแล้วโดนแฟด
โอ้โห ไอ้เหี้ย
พี่บอย
นัดเดียวนี่คือตาย
สองนัด
โอ้โห
อ๋อนัดเดียวพี่บอย
แม่งเอ้ย
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว under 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 เฮียเอ้ย bomb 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 drop bomb drop อยู่
ไฟบล็อก
bomb drop อยู่แอบอื้อหือ
ตาย
เอ้า
สวัสดี ตัวท้ายอยู่ไหน
เอาเพื่อนเดอร์อะยังไม่ไม่ไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
ระวังจากหลัง เพราะเจมล็อก under อยู่ under ไม่
เออ
ไม่ตายวะเฮ้ย
แพ้ตาย
จอ
มิด
กลาง
โอ้โห B อีกแล้ว
อือหือ
โอ๊ย
under ว่ะ under under under
พอแล้วไอ้เหี้ยดูการ์ตูนดีกว่า
under มี
คอนนี้
connect สองมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย ปืน
ไป
เก้าห้า
มีอีกตัว
ปืนในนั้นเพียบเลย เทเกอร์เอ้ยชังเกิล เอ็ด ชังเกิลตัว
ส่งไปขึ้นแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
วาง B
โอ้โดนดังมาเก็บแล้ว
มีเหี้ยมาเริ่มเน่าแล้วตอนนี้โดดก็ไม่โดดแล้วล่ะ
มันยืนที หลังซ้ายหลังซ้าย
โอ้โหย หน้าหน้าเลยซ้ายมือหลังเสาเนี่ย ไปไหนแล้ววะ
ไม่ตายวะ
พาเลทพาเลทตัว
กลาง
ลงล่างมาแล้วลงล่างมาแล้ว <laughs>
โอ๊ย
พาเลทพาเลท
โอ้โห สัตว์เอ้ย
แพ้
มันมีช็อตมาแชร์มาแชร์
พาเลทตัว เอเมนเอเมนตัว
บอมดับ
ตัวท้าย เอ เอ
เอเมนเหรอ
สุดท้าย เอ
ดูมิดไว้คนหนึ่งก็ได้
ลงแล้ว
มาแน่มา
ซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
ไม่มีไฟ
เบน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 
สองตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เบน
เฮ้ย ไอ้สัตว์
ออฟ
แปลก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 
ไอ้ที่นี่พีไฟไม่ได้
แม่งยังหันมามองนั่นมันมาหลบนี่ด้วย
รอแป๊บ
ลาลาลา
เอ้า โอ้โห หน้า market ไอ้เหี้ย มา
ได้ออฟนะ
โหไม่เข้ามาพอดีว่ะ
เอ้ย โอ้โหรีเฟกช็อตนี้สุด
ทำแม่งแม่งดีมากอ่ะใช่
มันฟรีไฟด้วยนะ
ทำทุกอย่างได้เลยอ่ะดีปะล่ะ
เริ่มหงุดหงิดแล้วรำคาญ
กลางแฟด
เอเมนเอเมน
กลางหลังกล่องแล้วมั้งเนี่ยพี่ไม่เห็นนะ
เอเมนสเต็ป
ซ้าย โอ้ โคตรแม่นเลย
เอเงียบไปละ
เอเมนยังอยู่
หลังก็หลังกลางกลางซ้าย หลังก็ พาทุกช็อตเลย
พาเลทไม่เห็น พาเลทเคลียร์
ล็อกกี้แอป
พาเลทพาเลทพาเลทอยู่ในพาเลทได้ยินเสียงอยู่
ผมผมผม
มีปะ
ไม่รู้มันสโมก
มีตัวหนึ่ง
กินหกโมงเนาะ
ได้ครับ
อีกตัวหนึ่งกลาง
under ว่ะ
อยู่ใช่อยู่ใช่อยู่
พาเลทเคลียร์พาเลท
อ่า
เนี่ยเนี่ย
กลางโลตายแล้ว
เดอตาย กายตัวหนึ่งมันออฟ
วันมอ
กลางออฟ ผมได้
สวยเขตสวย
พาเลทพาเลทท้ายพาเลทท้าย วิ่งไปเกิด
ในไซส์
ขวาตั้งขวาขวา
ทางขวา
หุย
ขวาเนี่ยเหรอ
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละเสานั่นแหละ
ไม่รู้ว่าหลักบนไปไหนไม่รู้
โอ้โห
แม่
แกทำเนียนในควาย
เพราะว่ามันไม่ทันอยู่แล้วปะมันรู้ว่าไม่มีคิด
ทันทันทัน
เฮ้ยออกมาแล้ว
ไอ้รอด
แต่ตังค์แม่งแบกไปแล้ว
ซ้าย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 
ในไซส์ในไซส์
แฟนมัน
มากเลยทุกคน
โทษโทษเฮ้ย
เฮ้ยแผ่นหนึ่ง พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
บีบี ไอ้เหี้ยเอ้ยลบหกหก underpass
งั้นอ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย จาด
เอาหวังนะ
แผนหน้าแอป
เอ้า
พอแล้วเคาน์เตอร์
ถ้าเฟซอิดเติมมันต้องเติมเท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาทอ่ะ
เดือนหนึ่งเหรอพี่
เอ้ยเมนเมนออฟ
มันเติมเป็นรายเดือน
เรา
อร่อยอร่อย
เราจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ จะตาย
เนี่ยแฟด
เฮ้ยใต้บันได เก้าหกเก้าหกลง under ไปละ อันนี้อันนี้
สวย
สวย
มิดแฟต
เลียลี่
เฮ้ยสแตร์
ตายเราคิดว่าเพื่อน
มันทำอะไรอ่ะ
มาไงวะน่ะ
โอ้แม่งล็อกผมว่ะ
jungle
ลิงตาย
jungle มีตัว
jungle ตัวหนึ่ง
jungle มีตัวหนึ่ง
stair แล้วก็ jungle jungle
เอ้า timing แม่ง ติ๊กท้าย
Underpass
stair stair stair
underpass ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราไฟสแตร์สแตร์ล่างสแตร์ล่างเจสแตร์ล่างตาย
มาแฟต
มีอีกตัวหนึ่งที่ ตายตายทีทีป่ะ
วางวางฟอร์บอยช็อตวางฟอร์บีช็อตเฮ้ยบีช็อตตัวนึงบีช็อตตัวนึงเจน
พูดไม่รู้เรื่องแล้วกูบอกเลย พี่ช็อตทุกคน
ว่าแต่ฟักทีมกู
อยู่คอนเน็กไม่ใช่เพื่อนเรา
แรดเดอร์
อุ้ยและโอ้โหโดนแรดเดอร์ อย่างเอาเลย งานเข้าแล้ว โคตร
มันรอด ดีฟอลต์แหละ
คอนเน็กมาว่ะ
สัตว์คอนเน็กกันมาตัว
พี่ช็อตตาย
ดีฟอลต์ท้าย
ตัวนี้น่าจะเท่าไหร่นะ
เฮ้ยอะไร
เอาไฟบล็อก
นินจา ไฟบ็อก
ไปตอนไหนวะ
นั่นดิ
เราก็มองกันอยู่นะ
แล้วแม่นด้วยนะอีหน้าเหี้ย
เก็บปืนละ
หลังที่วางละหลังที่วาง
เฮ้ยเงาเงา
ดู
ไม่อ่ะ ก็เลยสัตว์
แม่งสับซ้ายสับขวา
มันรู้ใช่ป่ะ
รู้ทุกอย่าง
สับซ้ายสับขวา
ตัวเองแบน
ซี ที ซี ที เข้าซ้ายแล้วก็ซ้ายใกล้ตัวหนึ่ง สองตัวเอตอนเนี้ยสองเอรู้แค่สองเอ
เรา ผมลงอ่ะ
ตัวพร้อมมาเลย
ขาวจั๊ว
เกียร์
อยู่เอหมดเลย
ไปอยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวไปทีที
อีกตัวก็เอ็ดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอสเ
มองว่าไฟให้ได้นะ
โคตรจัด
ลบหกสิบลบหกสิบ
ที่มันมาแล้วอ่ะ
พี่อาร์มบูเจไปช่วยพี่ตังหน่อยดิไม่ต้องละไม่ต้องละ
ในบีมาว่ะในบีกำลังมา
คอนเน็กตายคอนเน็กตาย
แล้วตัวหนึ่ง
คอนเน็กคอนเน็กคอนเน็กหลังกล้องคอนเน็กหลังกล้องซ้าย
ไหนซื้อ
เอาว่ะ
เอาว่ะ
คอนเน็กคอนเน็ก
พาเลทออกไม่ได้ใต้สแตนตัวหนึ่ง
จังเกิลตัวนี้
เนี่ย
จังเกิลสแตน
โอ้โห
โอ้แรง
หยุดเขาไม่อยู่ตรงนี้
ตายเดียว
สุดท้าย
สุดท้าย
ตัวเดียว
คอนเน็ก
ตัวท้ายตัว
ตัวเดียว
ไม่สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสุดท้าย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นกระสุนไม่มีเว้ย
ทำได้ยัง
ใช่
อยู่จังเกิล
วะ
เข้าใจว่าพาเลทแล้วตอนแรก แม่งลือสีวะ
สัตว์ดัน
เอ่อหน้าเอเมนอีกตัวนึง
เอาเฮียอะไรไปรอดเหลือสองไงไอสัตว์
แสดงว่ากลางกลางหายไปแล้ว เฮ้ยบีดันบีดันบนแอปเลยบนแอปเลยสวยพี่บีเหลือตัวเดียว
เข้าบีฝั่งแล้ว
ไปเช็คเช็คได้ไซส์
เฮ้ยตามหลังมาเลยอะไรวะเนี่ยกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กลางให้หนึ่งลูก
โอ้ไม่ได้เฮ้ย ข้างล่างโคตรโลเฮ้ย
ซ้ายโลโล โล
connect low bomb drop bomb drop
โอ้หลังไซส์บอย
สามตัวกับ
โอ้ย
บี short ตัวหนึ่ง jungle แล้วก็ top mid
ไอ้เหี้ยลบเก้าสอง
โอ้โห
คุยเหอะ
โอ้ไม่ติดไฟว่ะ
โลมากตัวหนึ่ง อ๋อ
อ้าวตาย
เออสวยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง สวยลงเลย
ไอ้เหี้ย
โอเค อืม
สวย
สวย
<laughs> เย็ดแม่ห้าสิบตัวไอสัตว์เลย
ร้อยเก้าแต้ม
ไปไปอัดคลิปเลยจบไปเลย อัดคลิปไปเลยห้าสิบตัว
<laughs>
ไปแล้วทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมมาหรอ
ไม่ต้องใช้คอมแล้ว
ไอ้สัสไอ้เหี้ย
What the fuck?
ไอ้เหี้ย
ของจริงว่ะ
อันบอกเป็นอสูรนะสัตว์ โอ้โห